สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าขาวก็จะมาปลูกทุเรียนอีกค่ะ ทุเรียนพันธุ์มูซานคิงค่ะ เป็นทุเรียนป่าในมาเลเซียที่มีรสชาติอร่อยมาก แล้วก็ราคาแพงมากค่ะ วันนี้ก็จะมาปลูกต้นที่ 24 และวันนี้ก็วันที่ 24 มิถุนายน 2565 เขาบอกว่าอีก 4 ปีจะเป็นลูกก็วันที่ 24 มิถุนายน 2569 ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และวันนี้ก็จะเอาทุเรียนพันธุ์มูซานคิงเนี่ยค่ะมาปลูกคู่กับทุเรียนหมอนทองค่ะ อันนี้ทุเรียนหมอนทองกิ่งกระโดงค่ะ พอดีมีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ วันนี้จะเอามาปลูกคู่กันหน้าบ้านค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือจะพยายามปลูกแบบว่าเน้นอินทรีย์ให้มากที่สุดค่ะ เพื่อจะได้กินเองด้วยแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลงมือปลูกกันเลยค่ะ ก็จะขุดเป็นกองดินขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้ ปลูกด้านหน้า ก็จะรกหน่อยค่ะ ก็จะขุดหลุมไม่ลึกนะคะ เพราะว่าจะฝังไม่กบไม่หมดค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องกรีดก้นถุงก่อนค่ะ เพื่อดูว่ามีรากขดไหมอ๋ออันนี้จะมีรากดำรากขดเยอะเลย อันนี้ต้องตัดออกค่ะ ต้นนี้หมอนทอง จะปลูกคู่กับมูซานคิง โอ้รากขดเยอะอันนี้มีรากดำด้วยค่ะ แล้วก็นำไปปลูกได้เลยค่ะ อันนี้ต้นทุเรียนหมอนทองนะคะ เป็นกิ่งกระโดงค่ะ กิ่งกระโดงนี่ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องว่าหันหน้าใบไปทางตะวันออกนะคะ อันนี้หันไปทางไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นกิ่งกระโดงก็จะฝังไว้เพื่ออากาศหายใจค่ะ ต้นนี้มูซานคิงค่ะ ต้นที่ 24 แล้วก็ปลูกวันที่ 24 มิถุนายน 2565 ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าอีก 4 ปีจะเป็นลูกไหม ก็จะฝังให้เหลือรากอากาศหายใจค่ะ จริงๆหลังจากปลูกเสร็จก็รดน้ำให้ชุ่มๆค่ะ วันนี้ก็มืดเลยค่ะ